แก้ไขปัญหาให้ถูกต้องถูกทางได้ด้วยกรรมฐาน โกรธก็ต้องกำหนด ทุกสิ่งมันมีแต่ความทุกข์ โกรธก็เป็นทุกข์ เสียใจก็เป็นทุกข์ ผิดหวังมันก็เป็นทุกข์ ไม่ได้ตามที่กำหนดไว้ก็เป็นทุกข์ นั่นแหละมันเกิดทุกขังขึ้นกับเราแล้ว หาเหตุที่มาของทุกข์ให้ได้ ในเมื่อหาเหตุที่มาของทุกข์ได้ คือตัวกำหนดว่าโกรธหนอ นี่เห็นเหตุที่มาของทุกข์ เสียใจหนอก็กำหนดไว้ มันเสียใจเรื่องอะไร เหตุที่มาของทุกข์ก็คือความทุกข์ที่มันเกิดแก่เรา นี่เป็นต้นเหตุ เมื่อหาเหตุได้ก็สมุทัยหาทางดับทุกข์ ดับทุกข์ที่มันเกิดขึ้นนี้เรียกว่าสมุทัย มันแจ้งแก่ใจเราแล้ว เหตุนั้นเราจึงได้ระงับดับทุกข์คือมรรค เดินทางถูกมรรคมันคา สามารถจะแก้ไขปัญหาทุกข์ได้ เรียกว่ามรรค เรียกว่าอริยสัจสี่ มีอยู่สี่ประการดังกล่าวแล้ว เราจะได้แก้ทุกข์กันได้ทุกประการ บางคนชอบไปเพิ่มทุกข์ เราต้องแก้ทุกข์อย่าไปเพิ่มทุกข์ อย่าสร้างปัญหาควรจะแก้ปัญหา อย่าเพิ่มปัญหา อย่าสร้างปัญหาให้แก่ตัวเองแต่ประการใด จงแก้ปัญหาให้กับตัวเองตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เพราะคนเรานั้นมีแต่ปัญหา อยู่กันมากคนก็มีปัญหามากเรื่องมากราวด้วยกัน เราจะทำยังไงดีล่ะ เราก็ต้องหาธรรมะ สวดมนต์ไหว้พระ เจริญกุศลภาวนาให้มากที่สุด เท่าที่จะมากได้แล้วนั้น เราอยู่กับคน เราก็อยู่กับปัญหา เราก็ต้องสู้ปัญหาและก็แก้ปัญหาไป สู้ไปแก้ไป ปัญหาเกิดขึ้นแล้วจึงค่อยแก้ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น เราก็ไม่รู้จะแก้ยังไง ไม่รู้ว่าปัญหามันเกิดตรงไหนก็ไม่ทราบ ถ้านั่งเจริญกรรมฐานถึงจะรู้เองว่าปัญหามันเกิดขึ้นแล้ว นี่เกิดทุกข์ในใจอย่างนี้ เราก็แก้เหตุที่มาของทุกข์ในใจ ว่ามันเป็นทุกข์อะไร ทุกหนอ ทุกหนอ อ๋อ ทุกเพราะสามี อ๋อ ทุกเพราะภรรยา มันทุกข์ว่าสามีเจ้าชู้ชอบไปมีนู่นมีนี่ ชอบไปหาเศษหาเลยนอกบ้าน อ๋อ ทุกข์เท่านี้เหรอ สติปัญญาก็จะบอกว่าอย่าไปสนใจ แผ่เมตตาไปก็แล้วกันจะทำให้ใจคอสบาย มีแต่ปัญญาเกิดขึ้นไม่มีความทุกข์กายทุกข์ใจ ทำมาหากินก็จะเจริญรุ่งเรือง แต่ถ้ามัวไปทุกข์เรื่องสามี มัวไปทุกข์เรื่องลูกไม่เรียนหนังสือ และไม่สามารถจะแก้ให้ลูกได้ ไม่สามารถจะแก้ให้สามีได้ เราก็ซ้ำทุกข์ให้มันมากขึ้น ก็เลยมีอกุศลกรรมซ้ำเติมเสริมทุกข์เพิ่มขึ้น ก็เลยหาความสุขไม่ได้เลย เอาตัวรอดปลอดภัยไม่ได้เลย คนประเภทนี้ถ้าปฏิบัติกรรมฐานมันจะแก้ทุกข์ มันจะรู้ว่าทุกข์เกิดแล้ว จะได้แผ่เมตตา เราจะไปสนใจกับทุกข์พันนั้นทำไมต่อไปอีก เราก็สร้างแต่ความสุข ปัญญาก็แก้ไขปัญหา ลูกไม่เรียนหนังสือก็สามารถจะให้ลูกเรียนได้ แผ่เมตตาให้ลูกสามารถขยันหมั่นเพียรขยันเรียนหนังสือต่อไปได้ แผ่เมตตาให้สามี ไม่ช้าเขาก็เลิกได้ เขาก็มาสร้างความดีต่อเราด้วยการแก้ปัญหาทุกข์ มันทุกข์ร้อนนานาประการ ทุกข์ว่าเขาไม่เอาเงินมาให้เรา ทุกข์อย่างโน้นอย่างนี้ เราตั้งสติไว้มันจะแก้ไขทุกข์ได้ แก้ไขทุกข์ไม่มีอะไรดีเท่าเจริญพระกรรมฐาน มีบางคนมาถามว่าหลวงพ่อนั่งกี่วันถึงจะใช้หนี้เขาหมด อย่างนี้มันคนละเรื่องกัน ไม่ใช่มานั่งใช้หนี้ แต่หากมีเวรมีกรรมน่าจะใช้หนี้เวรหนี้กรรมที่เราสร้างเวรสร้างกรรมมา มันถึงจะถูกต้อง ถ้าหากใช้หนี้เวรกรรมด้วยเงินทองที่ต้องประสงค์ที่ขอยืมเขามา เราก็ต้องมีปัญญาไปหาใช้หนี้เขาได้ นั่นเรียกว่าการแก้ปัญหา ไม่ใช่นั่งเฉยๆแล้วให้เงินมาเอง หลั่งไหลมาเอง คงเป็นไปไม่ได้แน่นอน ขออนุโมทนาสาธุการแก่ท่านที่ปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ผู้ที่มาปฏิบัติแล้วจงตั้งใจแก้ไขปัญหา ก็ขอปฏิบัติให้จริง เท่าที่อาตมาได้ทราบมาแล้วทำกันแบบจิ้มจิ้มจ้ำจ้ำกันไม่ได้อะไรไปเลย ที่พูดที่สอนมาอย่างนี้ไม่ค่อยจะเอาไปปฏิบัติตาม ท่านก็จะไม่ได้ผลนะ เวลามีทุกข์ยังไงเราก็ไปแก้ที่ต้นเหตุที่มันไม่ถูกต้อง แก้ผิดจุดกินละมุดถูกเม็ด มีแต่อุปสรรคตลอดรายการ ไหนเลยล่ะท่านจะแก้ไขปัญหาได้ ขออนุโมทนาสาธุการว่า ไม่มีอะไรดีเท่ากับการเจริญพระกรรมฐาน ทาน ศีล ภาวนา เป็นข้อที่สามอันสูงสุดในหลักพระพุทธศาสนา ทำให้เราเกิดปัญญาแก้ไขปัญหา ทำให้รู้จักตัวทุกข์ ตัวยาก ตัวลำบากเกิดขึ้นที่จิต ทำให้เรารู้ซึ้งไปถึงเกิดแก่เจ็บตาย เป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องธรรมชาติ เรื่องตายเป็นเรื่องธรรมดา เขาตายกันเราก็ต้องตายเหมือนกัน ไม่มีใครจะแก้ตัวแก้ไขได้หรอก มันต้องตายทั้งนั้น ตายโดยสมมุติ ตายจริงก็คือตายแบบพวกเรา ตายโดยเคลื่อนย้าย อายุมากขึ้นก็ตายมาก ผมงอกฟันหัก จนมาตายครั้งสุดท้ายเรียกว่าตายจริง ตายสมมุติก็คือเข้าหีบเผาศพไป เรียกว่าสมมุติธรรมดา เรียกว่าตายโดยสมมุติเท่านั้น จิตใจก็ไปสู่สถานไม่ตาย จิตใจมีที่อยู่อาศัยของเขาได้ สมปรารถนาทุกประการ สุดท้ายนี้ก็ขอความเจริญรุ่งเรืองในธรรมสัมมาปฏิบัติในหน้าที่ จงมีแด่ผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายในวันธรรมสวนะ ขึ้นแปดค่ำเดือนสิบในวันนี้ ขอทุกท่านจงเจริญไปด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ นึกคิดสิ่งหนึ่งประการใด ขอให้สมมาตรปรารถนาด้วยกันทุกรูปทุกนาม ณ โอกาสบัดนี้เทอญ ธรรมะ พระธรรมสิงหบุราจารย์ หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม สาธุ